นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เป็นยังไงกันบ้าง วันนี้เราจะมาทำแลบกันใช่ไหม ทุกคนอ่าน direction lab มาแล้วใช่ไหม
หนูอ่านแล้วค่ะ
อ่าอ่านหรือยัง
อ่านแล้วค่ะ
งั้นเราจะทำตาม direction lab กันเลยนะ โดยวันนี้เนี่ยสารเคมีเนี่ยจะอยู่ข้างหลังนะคะ เป็นสารเคมีที่อันตรายต้องอยู่ในตู้ดูดควันเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ตู้ดูดควันเนี่ยอย่าลืมเปิดตู้ดูดควันด้วยนะคะ โอเคไหมคะทุกคน
โอเค
เข้าเข้าใจใช่ไหม เข้าใจแล้วทำแบบได้เลยค่ะ
มึงดูสิ พี่อาทิตย์แบบ
เฮ้ยมันดี
เฮ้ยดี
มันดีมาก
นี่มึงดูแบบรูปนี้แบบร่องอกพี่อาทิตย์คือแบบเอ้ย
ไม่ไม่มึงเขาแก้ผ้าอาบน้ำมึงมึงมันดี
อ้อนักเรียนทุกคนครูลืมบอกไป เดี๋ยวครูมีอธิการบดีเรียกประชุมอ่ะ เพราะฉะนั้นมีข้อสงสัยอะไรถามพี่กระสมกับพี่พี่นี้ได้เลยนะ
พี่เกสมแบ่งกล้ามหน่อยค่ะ
วิดูนาเอาขวดมีขวดสิ เล่นไม่โหดอ่ะปลดกลับบ้านไปเลยปะ
ขอโทษนะคะ พี่มีคะ
อาสารเคมีที่อาจารย์ให้มาเอาอะค่ะพี่นี่มันอยู่ตรงไหนคะ
อ๋ออยู่ในห้องเก็บสารลูกเอ่อที่เอ่อขวดที่สามอ่ะล็อกแรกหนูไปเอาได้เลยพี่ไม่ว่าง
ชั้นหกใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไปเลยไปเลย
มาเกสม
พี่นี่บอกว่าคนที่
ขวดที่สาม
สาม
ขวดสีดำแล้วมันดำหมดเลยอ่ะ
ขวดไหนดำที่สุดอะมึงเอาขวดนี้แล้วกัน
โอเค
น่าจะใช่แหละขวดนี้แหละ
ไป
ไปกันเถอะ
อืมเราเทไว้ด้วยดีกว่า เพื่อนได้ทำเลย
ก็ได้นะ
อืมเดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ทำแลบกันดีกว่าไหม
ไป
ไป
ไปทำแบบกัน
สารแบบใส่อะไรอ่ะ
อืมสารตัวนี้ใช่ไหม
ต้องใส่อะไรอะมึง ตัวนี้ปะ
เออใช่ใช่เนี่ยเพื่อนเปิดไปแล้วมึงเดี๋ยวนะมึงกูลืมบีเกอร์
อ๋อเดี๋ยวก่อนจะไปเราต้องเซลฟี่กันก่อน
เราเซลฟี่กันก่อน
มามา
มามามา
ถ่ายด้วยสิ
มาสิมาสิ
เฮ้ย มึงนั่งกูบานหน่อยหลังอีกได้ไหม
เชี่ยเป็นไรไหม
ไปไหม
ไปตามพี่เนียพี่เซฟก่อน
มึงทำไงดีอ่ะมึง
เฮ้ยมึงมันจะ
ระเบิดปะวะ มันจะระเบิดนะมึง
กลัว
พี่นิดพี่เกษมอยู่ไหนเนี่ย
พี่มีค่ะ
พี่มีพี่เกษม
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มีอะไรเกิดขึ้นคะ
มันมีควันในห้องแลบค่ะมันจะระเบิดไหมคะ
พี่เกสมมาเร็วค่ะ
ระเบิดไหมคะพี่
ใครไม่เกี่ยวออกไปก่อนค่ะใครไม่เกี่ยวออกไปก่อนค่ะ
อ่ะ อ่า
ตั้งสติตั้งสติออกไปก่อนค่ะ พี่เกสมเปิดตู้ดูดควันหน่อยค่ะ นี่ค่ะอย่าวิ่งมีสติมีสติ
เห็นไหมเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เกิดจากความประมาทของพวกเรา คราวหลังก็จะต้องรอบคอบให้มากกว่านี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะต้องมีความระมัดระวังให้มากกว่านี้ โดยเฉพาะการใช้ตู้ดูดควันจำเป็นจะต้องเปิดตู้ดูดควันทุกครั้งก่อนใช้ หากไม่เปิดหรือเราลืมหรือเราประมาทแล้วเนี่ยก็จะเกิดเหตุอันตรายแบบนี้ขึ้นได้
ทุกคนจะต้องมีสติให้มากกว่านี้นะ